Coachชุมชนสวัสดีค่ะ ดิฉันเพชรดา วันนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่วิถีท้องถิ่นค่ะ เรื่องของอาหารการกินวิถีท้องถิ่นของชุมชนเราค่ะ มารู้จักกับผักพื้นบ้านอาหารท้องถิ่น วัฒนธรรมการกินการอยู่ของบ้านเราค่ะ วันนี้แกงมะรุมค่ะ เรียกว่ามะรุมคือยาชนิดหนึ่งทุกส่วนของมะรุมสามารถนำมาใช้เป็นอาหาร และถือว่าอาหารเป็นยาค่ะ วัฒนธรรมการกินเป็นอีกหนึ่งมรดกที่สืบทอดมาจากบรรพชนของเราเลยค่ะ วันนี้อยู่กับวิถีท้องถิ่นจริงๆนะคะ อยู่กินกับ ธรรมชาติด้านหน้านี้ที่เห็นอยู่ตรงนั้นดกมากๆเลย ฝักใหญ่ๆเลยนะคะ นั่นคือมะรุมค่ะ มะรุมนี้เป็นครัวของเราเลยนะคะ ที่ฝากไว้กับธรรมชาติไม่ได้รดน้ำไปตามฤดูกาลนะคะ แต่มะรุมก็สามารถอยู่กับเราได้ทั้งปีเลยค่ะ ด้านหน้านี้นะคะก็เป็นสะเดายอดสะเดาค่ะ สะเดาต้นนี้เป็นสะเดา สะเดาที่ไม่ขมนะคะ ไม่ขมมาก เรียกว่าเป็นสะเดามัน นี่ในสวนหลังบ้านของเราเองเลยค่ะ มีทั้งต้นลิ้นฟ้าหรือเพกานะคะ มะรุม มะกรูด มะนาวอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะ รวมถึงขี้เหล็กด้วยนะคะ นี่คือ ตู้เย็นที่บ้านของเราค่ะ มะรุมกินได้ทุกส่วนเลยนะคะ ทั้งใบทั้งยอดทั้ง ดอกแล้วก็ผลมะรุมค่ะ เรียกว่าตู้เย็นเลยละค่ะ เด็ดมานะคะสำหรับหนึ่งมื้อ วันนี้จะแกงมะรุมกับปลาค่ะ แกงมะรุมกับปลาช่อน เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่สามารถทำได้ง่ายๆ มะรุมนี้นะคะ มีประโยชน์มากๆ เอ่อ เรียกว่าเป็นยาเลยนะคะ ทุกส่วนของมะรุมเรา มะรุมเป็นฝัก อันนี้เป็นฝักใหญ่เลยนะคะ ช่วงนี้ ฤดูแล้งนะคะ เดือน เอ่อ หน้าฝนนะคะ เมื่อหน้าฝนมา ฝักมะรุมที่ต้นของเรานี้เยอะมากๆเลยทีเดียว ก็คงจะร่วงอยู่ใต้ต้นเมื่อฝนมาต้นเล็กๆก็คงเกิดขึ้นเต็มเลยค่ะ แต่นี่คือหน้าแล้งเราก็ยังสามารถมีมะรุมไว้ให้กับเราได้เป็นอาหารด้วย ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะสำหรับมะรุมต้นใหญ่เรียกว่าเติบโตโดยธรรมชาติ ฝากไว้กับธรรมชาติเลยนะคะ ฝากไว้กับเทวดาเลยค่ะ ก็ เราก็ได้อาหารกลับบ้านเราก็มีอาหารที่ปลอดพิษนะคะ แทบไม่ต้องปรุงอะไรมากมากมายเลยนะคะสำหรับมะรุมในส่วนของมะรุมนี้ใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ นะคะ โดยเฉพาะเม็ดของมะรุมค่ะ อันนี้อย่างอันนี้อ่อนนะคะ ฝักใหญ่อ่อนค่ะ อันนี้เราสามารถแกง กินได้เลยนะคะ แล้วก็ปอกแล้วค่ะ หั่นแล้วก็ปอกเปลือกออกไปเพื่อสะดวกในการรับประทานค่ะ จะได้ไม่ต้องมีเส้นมี ใยของมะรุมมากนักเพราะว่าเปลือกที่เราปลอกออกไปสามารถตากแดดแล้วก็ปรุงเป็นน้ำชาได้เวลาลูกค้ามาพักเพื่อนฝูงมาที่บ้านเราก็จะมีชามะรุมให้เขาได้ด้วยนะคะแล้วมั่นใจได้ว่า มะรุมชามะรุมของเรานี้นะคะไม่มีสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะดอกมะรุมยอดมะรุมหวานมากๆเลยนะคะเราสามารถเอามารวมกันในหม้อแกงของเราได้เลยและอีกสิ่งหนึ่งมหัศจรรย์มากๆเลยคือเม็ดมะรุมถ้าเขาแก่บนต้นมีฝักเหลือง ฝักสีน้ำตาลฝักแก่ก็จะปล่อยให้แก่แล้วก็จะเอาเมล็ดของเขานี่แหละค่ะมาเป็นยาด้วยการตากให้แห้งแล้วก็สามารถที่จะนำเมล็ดนี้นะคะ รับประทานได้นะคะเคี้ยวนะคะเป็นยามันจะตอนช่วงที่เราเคี้ยวนี้จะขมๆเมื่อเวลาเมื่อเวลาเราดื่มน้ำตามไปจะหวานนี่คือเรียกว่าตู้เย็นของเราไม่ต้องใช้ เสียบปลั๊กไฟเลยนะคะเราก็มีอาหารสดๆได้พลังด้วยอาหารที่สดที่เก็บมาจากต้นถือว่าเป็นอาหารที่มีพลังเลยนะคะอันนี้ก็เป็น หนึ่งในความสุขภาพดีของคนในชุมชนเลยค่ะนี่ก็นำมาฝากนะคะเพราะฉะนั้นอยู่กินง่ายๆกับธรรมชาตินะคะชุมชนค่ะท่องเที่ยวชุมชนสัมผัสจับต้องได้อยู่กินง่ายๆกับบ้านเรานี่แหละค่ะค่ะขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม Coachชุมชนดิฉันเพชรดาจะนำเรื่องของชุมชนที่ไม่ต้อง ไปค้นหาที่ไหนแต่มีอยู่ในชุมชนของเรามาสะสมไว้นะคะเป็นอีกหนึ่งอาหารเมนูผู้ประกอบการที่พักท้องถิ่นผู้ประกอบการอาหารท้องถิ่นและนักเล่าเรื่องท้องถิ่นสามารถนำส่งต่อไปได้ค่ะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอขอบคุณทุกการรับชม ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ